สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ วันนี้ มายเลิฟเจเจ ในคลิปนี้นะคะ มายเลิฟเจเจ จะพูดรวมๆในสังคมทั่วโลกของเรานี่แหละค่ะ มายเลิฟเจเจ อยากมาพูดถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้ตัดสินวินิจฉัยเกี่ยวกับการนะคะ ที่ใครออกไปทำผิดกฎหมาย หรือเอาม.112 ไปเป็นนโยบายหาเสียงนี่แหละค่ะ แล้วก็โดนตัดสินออกมานะคะว่าเป็นการนะคะ เซาะกร่อนทำลาย หรือคิดล้มล้างการปกครองนั่นแหละค่ะเนาะ ซึ่งในส่วนนี้ มายเลิฟเจเจ อยากจะมาพูดถึงทั่วไปนะคะ ก็คือให้คนไทยทุกคนนะคะ ลองนะคะ นึกคิดตรึกตรองนะคะ ให้มากๆในส่วนนี้นะคะว่าการที่คนคนหนึ่งขนาดศาลท่านตัดสินไปแล้วนะคะศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไปแล้ว ยังออกมานั่งพูดว่า แหย งอ จะถอยแล้วหรืออะไรประมาณนี้คือยังคิดจะปลุกปั่นคนอื่นให้ออกไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในสิ่งที่ศาลท่านได้ตัดสินมาแล้วนะคะในศาลที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินมาแล้วว่าเป็นการกระทำที่คิดจะล้มล้างการปกครองนั่นแหละค่ะ ถ้าพูดง่ายๆภาษาบ้านเรานะคะ ก็คือเป็นนะคะ เหมือนกับที่จะไปล้มล้างนะคะ สิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ สิ่งที่ทำให้ตัวเองคิดว่าเป็นปมด้อยของตัวเองนั่นแหละค่ะ ก็คืออยากจะล้าง อยากจะเอาระบบใหม่ขึ้นมานะคะ ก็คือเรียกร้องประชาธิปไตยว่างั้นเถอะนะคะ คือระบอบประชาธิปไตย เหมือนที่เขาใฝ่ฝันกัน เหมือนที่เขาใฝ่ฝันว่าประเทศที่เขาเคยมาอยู่กันเนี่ย เป็นประเทศตัวอย่างของเขา มายเลิฟเจเจ เลยอยากจะบอกนะคะ อยากจะพูดถึงในส่วนตัวในความรู้สึกของเรานะคะ ให้คนไทยคิดตามแล้วกันนะคะ ลูกๆหลานๆในอนาคตข้างหน้าที่จะโตขึ้นมาเนี่ย ได้รับรู้นะคะ ให้หันไปมองประเทศรอบทั่วโลกของเรานะคะ ประเทศทั่วโลกของเรา ประเทศไหนบ้างนะคะ ที่เขาเจอปัญหามากมายเลยในประเทศของเขาน่ะ ขนาดเขาบอกว่าเขาเป็นระบอบประชาธิปไตยเต็มนะคะ มันไม่มีประเทศไหนหรอกค่ะ เป็นระบอบประชาธิปไตยเต็มตัวน่ะ ถึงจะเป็นระบอบประชาธิปไตยยังไง ทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศนั้นๆเหมือนกันทุกคนนะคะ ใครที่คิดจะออกไปละเมิดกฎหมาย เขาก็ต้องใช้กฎหมายดำเนินคดีทุกๆประเทศนั่นแหละค่ะ แม้แต่ประเทศตัวอย่างที่คนเหล่านั้นชอบพูดถึงชอบอ้างถึง เขาก็ใช้กฎหมายดำเนินคดีกับคนที่ออกไปละเมิดกฎหมายนะคะทุกคน ไม่ว่าจะให้สิทธิมากแค่ไหน สิทธิในตัวของตัวตนของเราเนี่ยให้มากแค่ไหน ก็ไม่สามารถที่จะสิทธิในตัวตนของเราเนี่ยไปก้าวก่าย หรือไปทำลายสิทธิของผู้อื่นได้ อย่างกรณีเนี่ยนะคะ เรียกร้องสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค ประชาธิปไตย แต่เอาสิทธิของตัวเองเนี่ยไปละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเนี่ย โดยการที่จะเอายกเลิกหรือแก้ไขม.112 ซึ่งเป็นกฎหมายคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรง ก็คือความมั่นคงของประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ ก็คือประเทศไทยเราก็มี3สถาบันหลัก มาเป็นประเทศไทยได้ทุกวันนี้ก็มีชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันนะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้หรอกว่า นี่คือประเทศไทยนะคะ มันถึงมีรัฐธรรมนูญมีข้อกฎหมายขึ้นมาควบคุมแล้วก็ปกป้องดูแลไว้ไงคะ คนไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ในพื้นประเทศไทยเนี่ยเป็นคนไทยนี่แหละค่ะ สามารถที่จะปกป้องประเทศของตัวเอง ปกป้องก็คือปกป้อง3สถาบันหลักของประเทศไทยของชาติไทยนี่แหละค่ะ ก็คือชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละค่ะ อย่าให้ใครคิดมาทำลายล้มล้างได้ เพราะว่าถ้าเสาใดเสาหนึ่งนะคะ โดนทำลายไปความเป็นชาติไทยของเรา มันก็จะโดนบั่นทอนลงไปเห็นไหมคะ อย่าลืมว่าสมัยนี้ทุกคนดูข่าวไหมคะ ต่างคนต่างหาผลประโยชน์เข้าหาตัวเองกันทั้งนั้น กอบโกยผลประโยชน์เข้าหาตัวเองกันทั้งนั้นเลยนะคะ ความซื่อสัตย์สุจริตมีสักกี่คนที่ทำให้เราเห็น นอกนั้นที่ผ่านมาเห็นไหมคะ คนโน้นก็หวังไปผลประโยชน์ คนนี้ก็หวังผลประโยชน์ จะมองถึงประชาชนสักกี่คน ส่วนมากมีแต่ผลประโยชน์เข้าหาตัวเองก่อนหรือเปล่า ให้คนไทยคิดดูแล้วกันนะคะ ถ้าวันหนึ่งนะคะ เขาเปลี่ยนระบบได้เนี่ย คุณคิดหรือว่าคนไทยจะรวยขึ้น เพราะคนที่เข้ามาหวังเข้ามามีหน้าที่การงาน มีหน้าตาทางสังคม ต่างคนต่างหวังผลประโยชน์เข้าหาตัวเอง โดยใช้คำว่าประชาธิปไตยเป็นตัวตั้งตัวยืนเนี่ย แต่การกระทำของเขาเหล่านั้นนะคะ มีสักกี่คนที่ซื่อสัตย์สุจริต โดยไม่หวังผลประโยชน์ ตอบแทน เพื่อเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองนะจะมีสักกี่คนในส่วนนั้นมีคนดีก็มีให้เราเห็น แต่คนดีมันช่างมีน้อยเหลือเกิน มันมีแต่คนที่เข้าไปเพื่อกอบโกยเพื่อหวังผลประโยชน์ตอบแทนให้กับตัวเอง มากมาย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ อะไรหลายๆอย่างน่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ การที่ เขาเรียก เข้าไปบริหารประเทศแล้วเนี่ย มันจะมีเม็ดเงินไปนะคะโครงการนั้นโครงการนี้ โครงการต่างๆที่เกิดขึ้น บางคนก็ใช้โครงการเหล่านั้นเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ให้กับตัวเอง นะคะเพื่อกอบโกยให้กับตัวเอง แม้แต่วันนี้ที่ได้ยินคำพูดของคนคนหนึ่งนะ ที่บอกว่า อย่าลืมว่าโอกาสอาจจะเกิดขึ้นกับ ประเทศไทยรอบที่สองได้ก็คือต้มยำกุ้ง ถ้ามันจะเกิดขึ้นมันก็คงเกิดขึ้นช่วงที่เอาเงินไปแจกเรี่ยรายนั่นแหละค่ะ คือแจกไปมั่วไปหมดเลยน่ะ แจกทั้งคนรวยทั้งตัวเองทั้งมหาเศรษฐีนั่นแหละค่ะ แจกหวานไปมั่วนั่นแหละค่ะมันจึงจะเกิดต้มยำกุ้งขึ้นมาได้เพราะใช้เงินไม่เป็นไงคะ สอง นะคะ ที่มันจะเกิดต้มยำกุ้งขึ้นมาได้ ก็เพราะโครงการอะไรล่ะ เอาไปละเลงนะคะแข่งขันอะไร จะไปขึ้น ให้จดอะไรนะอันดับหนึ่งของโลก ใส่กางเกงใครใส่ได้เยอะมากกว่ากัน มันได้ประโยชน์อะไร ไม่รู้เหมือนกัน ไปแข่งขันแบบนั้นเพื่อที่จะอยากจะได้เป็นที่หนึ่งว่าใครใส่กางเกงได้เยอะกว่าใครเนี่ย มันเป็นผลดีเหรอเอาเงินไปละเลงตรงนั้นหรือเปล่าล่ะก็ต้องหันกลับไปถามในส่วนนั้น ว่าถ้ามันเกิดต้มยำกุ้งจริงมันจะเกิดเพราะเหตุผลเอาเงินไปหว่านเล่นหรือเปล่าล่ะ นะคะ อย่าลืมว่า ตอนนี้ประเทศไทยคนหลั่งไหลเข้าไปเที่ยวมากมาย นะคะ บางอย่างในประเทศไทยของเรา ตามตลาดอาจจะเงียบเหงาเพราะทุกคนหันไปขายทางออนไลน์ ทุกคนก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ ถ้าทุกคนที่ยังขายก็คือสำหรับพวกอาหารเนี่ย ก็ยังคงขายตามท้องตลาด หรือ ทางออนไลน์ก็ได้ แต่สินค้าส่วนอื่นหลายๆหลายๆอย่างเนี่ย เขาก็ค้าขายทางออนไลน์กันใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้ตลาดมันเงียบนะคะ ตลาดมันไม่คลึกครื้นเหมือนสมัยก่อนที่ยังไม่มีโลกออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ทุกคนก็ค้าขายแล้วมันมีคนเดินตลาดเยอะ แต่ปัจจุบันนี้โทรกิ้งเดียว ของก็ส่งถึงบ้าน อยากกินอะไรโทรแป๊บหนึ่งของก็ส่งถึงบ้าน มันเลยไม่มีใครเดินตลาด มันก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ นอกจากเราจะหาวิธีปรับปรุงของเรานั่นแหละค่ะว่า เราจะทำยังไงให้สินค้าของเราที่มีอยู่ หรือว่าเราค้าขาย ของที่มีอยู่เนี่ย ให้มันได้ขาย มันก็ต้องคิดตรงนั้นด้วยนะคะเนาะ สำหรับคนที่ทำส่วนนี้ไม่เป็นก็คือยังค้าขายในตลาดน่ะ เราก็ดูนะคะว่าเราไปไหวหรือไม่ไหวเราก็ต้องดูในส่วนนั้นด้วยเนาะ ก็ต้องแก้ไขกันไปในส่วนนั้น รัฐบาลก็ต้องไปดูแลตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ เพราะ อย่างน้อยๆก็ต้องไปสอนวิธีทำ นะคะ ค้าขายทางออนไลน์ให้เขารู้จักว่าเนี่ยทำยังไง เมื่อเราค้าขายในตลาดแล้วมันไม่ได้เนี่ย บางคนเขาทำไม่เป็นว่าค้าขายทางออนไลน์ต้องทำยังไง ต้องเข้าไปทำยังไงเนี่ย ทางหน่วยงานรัฐก็ต้องไปชี้แจง แล้วก็ไปสอนเขาตรงนี้เขาถึงจะได้เป็นไงคะ มันถึงจะไม่ ว่างเปล่าอย่างนั้นน่ะเนาะ อันนี้เราก็อยากออกมาพูดในส่วนรวม เพราะว่าเราไปดูข่าวมาแล้ว มายเลิฟเจเจ ก็เลยอยากเอามาพูดในส่วนนี้ว่า คนที่ชอบเรียกร้องคำว่าประชาธิปไตยให้คนอื่นออกไปสู้ออกไปสู้ออกไปสู้ โดยที่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ไม่มีใครไปเดือดร้อนกับสถาบันพระมหากษัตริย์เลย เพราะว่าท่านไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลย แต่คนที่อยากจะทำเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหม ในส่วนตัวคิดด้วยความบริสุทธิ์ใจนี่แหละว่า เมื่อไหร่ที่เขาได้เป็นใหญ่ เขาก็จะมีผลประโยชน์กับคน ภายนอก ด้วยธุรกิจที่มีอยู่ในมือนั่นแหละค่ะ จะค้าขายเก็งกำไรทำยังไง เอื้อ เอื้อ และก็เอื้อนั่นแหละค่ะ อย่าลืมว่า ปัจจุบันนี้ นะคะ ต่างประเทศ ต่างบ้านต่างเมือง เขาก็มีปัญหากันเยอะแยะ นะคะ บางประเทศนะคะ มายเลิฟเจเจ อยากให้รู้ว่า บางประเทศเนี่ย ทรัพยากรเขามีมากมาย แต่ด้วยเพราะอะไรไม่รู้บริหารประเทศไม่เป็น ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คิดไม่ทัน เอาเงินไปละเลง ผลสุดท้าย ได้ประเทศอื่นเข้ามาดูแล กอบโกยทรัพยากรออกไปหมด แม้แต่คนในชาติตัวเอง ยังเรียกร้องทรัพยากรที่มีในประเทศอยากจะใช้ ยังต้องอดออมใช้ เพราะที่เหลือเขาขนหนีไปหมดน่ะ อย่าให้ประเทศไทยเราเป็นอย่างประเทศนั้น อย่าให้ประเทศไทยเราเป็นเหมือนประเทศอื่นๆ ที่กำลังเจอปัญหา รักษา3สถาบันหลักของเราไว้ อย่างน้อยๆมีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวของประเทศเนี่ย คนที่คิดจะโกง คนที่คิดจะขายชาติ ก็จะได้เกรงกลัวนะคะ ในสิ่งที่จะทำบ้าง ถ้าไม่มีเลย อยากจะทำอะไรก็ได้เนี่ย ลูกหลานในอนาคตจะเป็นอย่างไร ให้ทุกคนลองกลับไปคิดนะคะ ในส่วนนี้กลับไปคิดมากๆ อย่าให้ใครมากอบโกยทรัพยากรในประเทศของเราออกไปจากประเทศเรา มันจะได้เหลือทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรต่างๆในประเทศไทย ไว้ให้ลูกหลานเราได้กินได้ใช้ในอนาคตข้างหน้า ลูกหลานเราจะได้ไม่ต้องลำบาก คนแก่เนี่ย อย่างพวกเรา อนาคตข้างหน้าไม่มีใครอยู่เกิน 150 ปีอยู่แล้ว วันหนึ่งก็ต้องจากไป แต่ยังเหลือทรัพยากรให้ลูกหลานได้กล่าวถึงว่าโอ้บรรพบุรุษของเรายังคงรักษาไว้ให้ลูกหลานได้สืบต่อไปในอนาคตนั่นแหละค่ะ นี่คือความหวังดีของเราทุกคนที่จะร่วมกันสามัคคีกัน รักษาพื้นแผ่นดินไทยของเรา รักษาทรัพยากรในแผ่นดินของเราไว้ให้ลูกหลาน ยึดมั่น3สถาบันหลัก ชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์รวมเป็นประเทศไทยได้ทุกวันนี้ก็เพราะ3สถาบันหลัก ให้ทุกคนกลับไปคิดนะคะ ประเทศไทยเราจะอยู่รอดปลอดภัย ถ้านักการเมืองไม่เห็นผลประโยชน์ตัวเองมากกว่าส่วนรวม เมื่อไหร่ที่นักการเมืองเห็นประโยชน์ตัวเองมากกว่าส่วนรวม ต่อให้เขามาบริหารประเทศ เขาก็จะมองไม่เห็นประชาชนคนรากหญ้าอยู่ดี วันที่เขาไปหาเสียงเขาบอกเขาเห็นเรา แต่วันที่เขาได้เป็นใหญ่เมื่อไหร่ แม้แต่หางตาเขาจะมองหาพวกคุณหรือเปล่า คิดให้ทันนะคะ คลิปนี้ฝากลูกหลานเรานะคะ ทุกๆคนละค่ะ คิดให้เยอะนะคะ อย่าคิดแค่ว่าฉันชอบคนนี้ โอ้ไปเรียนเมืองนอกเมืองนา พูดภาษาอังกฤษเก่ง อยากให้มาเป็นผู้นำ แต่ผลสุดท้ายก๊อปปี้เข้ามาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคำพูด วาทกรรมก็ก๊อปปี้เข้ามา แม้แต่จะวาดรูปสักอย่าง ยังไม่ได้วาดออกมาจากจิตใต้สำนึกของตัวเองเลย ยังต้องก๊อปปี้เขาเหมือนกันนะคะ ถ้าเรียนขนาดนั้นแล้วก็ต้อง มี วิสัยทัศน์ของตัวเองที่จะสามารถพูดด้วยตัวเอง วาดได้ตัวเอง ไม่ต้องไปก๊อปปี้ใครมา อย่างเราไม่ได้เรียนสูง เราก็ดูภาพถ่ายก๊อปปี้ได้ตามภาพถ่าย แต่คนที่เรียนสูงมาแล้วควรจะใช้สมองของตัวเอง คิดและพูดเอง ด้วยตัวของตัวเอง วาดและขีดเขียน ด้วยตัวของตัวเองหรือเปล่า ถ้ามีแต่ก๊อปเข้ามา จะบริหารประเทศได้อย่างไร ถ้าจะต้องใช้คำว่าก๊อปของคนอื่น แล้วมาบริหารประเทศ แล้วประเทศไทยเราจะเป็นยังไง เมื่อก๊อปจากคนอื่นแล้วมาเราบริหารของเรา อย่าลืมว่านี่คือประเทศไทย เขาคือประเทศเขา อย่าก๊อปเขามาเพื่อมาทำที่ประเทศไทย มันคนละอย่างกันนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ